ระบบการเรียนการสอนทางไกล มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ระบบการเรียนการสอนทางไกล มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช เป็นมหาวิทยาลัยเปิดที่ใช้ระบบการเรียนการสอนทางไกล ซึ่งเป็นระบบการเรียนการสอนที่ไม่มีในชั้นเรียน ผู้เรียนและผู้สอนอยู่ไกลกัน แต่สามารถมีกิจกรรมการเรียนการสอนร่วมกันได้ โดยอาศัยสื่อประสม ได้แก่ สื่อทางไปรษณีย์ วิทยุกระจายเสียง วิทยุโทรทัศน์ การสอนเสริม และผู้เรียนผู้สอนมีโอกาสได้พบกันอยู่บ้าง ณ ศูนย์บริการทางการศึกษาเท่าที่จำเป็น ผู้เรียนจะได้ใช้วิธีการเรียนด้วยตนเองในเวลาและสถานที่ที่สะดวก
ในระยะแรก ระบบการเรียนการสอนทางไกลที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ใช้เป็นระบบสื่อผสม โดยอาศัยสื่อสิ่งพิมพ์ในรูปของเอกสารการสอน แบบฝึกปฏิบัติ และเทปเสียงที่ส่งให้นักศึกษาทางไปรษณีย์เป็นสื่อแกนกลาง มีรายการวิทยุกระจายเสียง วิทยุโทรทัศน์ การสอนเสริม ณ ศูนย์บริการการศึกษาทุกจังหวัด และการศึกษาค้นคว้าจากแหล่งวิทยาการในชุมชนที่มหาวิทยาลัยจัดให้เป็นสื่อประกอบ มหาวิทยาลัยได้พัฒนาระบบการสอนทางไกล โดยคณะกรรมการพัฒนาระบบ และสื่อการสอนทางไกล และสภามหาวิทยาลัยได้ประกาศใช้ระบบการสอนทางไกลตามแผน มสท สองห้าสี่สาม ในการประชุมครั้งที่สาม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะคะ เมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โดยมีองค์ประกอบสำคัญ เก้า องค์ประกอบดังนี้ องค์ประกอบสำคัญ เก้า องค์ประกอบ หนึ่ง ก็คือ ปรัชญาและวิสัยทัศน์ เป็นแนวทางกว้างๆสำหรับการดำเนินงานของหลักสูตรต่างๆ ที่สอดคล้องกับปรัชญาการเรียนการสอนทางไกล และเน้นการศึกษาเล่าเรียนด้วยตนเองจากแหล่งความรู้และวิทยาการที่จัดในรูปฐานความรู้ ผ่านสื่อผสมประเภทต่างๆ รวมถึงแหล่งวิทยาการในชุมชนและสังคม
สอง สภาพปัญหาและความต้องการทางสังคม เป็นข้อมูลเกี่ยวกับสภาพสังคม หรือโครงสร้างพื้นฐานของสังคม และของนักศึกษาผู้เรียนโดยเฉพาะที่เกี่ยวกับวิถีชีวิต สภาพแวดล้อมทางกายภาพ จินตนาการ และสังคมที่มีผลกระทบต่อวิถีการศึกษาของนักศึกษา ปัญหาสังคม จุดอ่อน สภาพบีบคั้น และข้อจำกัด ที่เกี่ยวกับหรือเป็นผลมาจากการด้อยคุณภาพด้านกำลังคน และความต้องการของสังคม ข้อมูลที่สะท้อนสิ่งที่สังคมคาดหวังเพื่อให้ได้กำลังคนที่มีคุณลักษณะ ความรู้และประสบการณ์ เพื่อนำมาใช้ในการพัฒนาหลักสูตรการศึกษาฝึกอบรม สาม ธรรมชาติของนักศึกษาและมาตรฐานบัณฑิต ธรรมชาติของนักศึกษาเป็นข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับการศึกษา อายุ อาชีพ สถานภาพทางสังคม และความพร้อมในการรับสื่อ และความคาดหวังของนักศึกษาผู้เรียน ส่วนมาตรฐานบัณฑิตครอบคลุมมาตรฐานด้านประสบการณ์ มาตรฐานด้านองค์ความรู้ มาตรฐานด้านคุณธรรม และมาตรฐานด้านทักษะชีวิต เพื่อการดำรงตนอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข
สี่ บริบทการเรียนรู้ บริบทการเรียนรู้ครอบคลุมสถานการณ์และสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ที่เป็นตัวแทนของสถานการณ์และสภาพแวดล้อมที่บัณฑิตหรือผู้สำเร็จการศึกษาจะออกไปเผชิญชีวิตและการงานอย่างแท้จริง ห้า หลักสูตร เป็นมวลประสบการณ์ที่มุ่งจะถ่ายทอดไปสู่นักศึกษาหรือผู้เรียนเพื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมที่พึงประสงค์ เป็นหลักสูตรที่อิงประสบการณ์ที่จัดเนื้อหาสาระของแต่ละหลักสูตรในลักษณะบูรณาการเพื่อให้ประสานสัมพันธ์กันอย่างเหมาะสมในรูปของชุดวิชา หก ชุดการสอนทางไกล เป็นสื่อผสมที่เป็นแหล่งความรู้สำหรับการเผชิญประสบการณ์ จำแนกตามโครงสร้างสื่อการสอนทางไกล เป็นชุดการสอนทางไกลอิงสื่อสิ่งพิมพ์และชุดการสอนทางไกลอิงสื่อคอมพิวเตอร์ เจ็ด การถ่ายทอดและเผชิญมวลประสบการณ์ เป็นวิธีการและช่องทางการถ่ายทอดเนื้อหาสาระและมวลประสบการณ์และแหล่งเผชิญมวลประสบการณ์ที่สอดคล้องกับชุดการสอนทางไกลอิงสื่อสิ่งพิมพ์และชุดการสอนทางไกลอิงสื่อคอมพิวเตอร์
แปด การประเมิน การตรวจสอบคุณภาพและประสิทธิภาพขั้นสุดท้าย ทั้งการประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักศึกษาผู้เรียนอย่างครบวงจร การประเมินเพื่อตรวจสอบประสิทธิภาพของระบบการสอนทางไกลของมหาวิทยาลัยทั้งระบบ เก้า การประกันคุณภาพ เป็นกระบวนการควบคุมตรวจสอบและประเมินคุณภาพ ทั้งในส่วนกระบวนการและผลลัพธ์ของระบบการสอนทางไกล แผนภูมิแสดงแบบจำลองระบบการสอนทางไกล มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช หรือแผน มสท สองห้าสี่สาม
ก็เป็นไปตามแผนภาพนะคะสำหรับการพัฒนาระบบการเรียนการสอนทางไกล หนึ่ง การพัฒนาสื่อการเรียนการสอน ในปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบสี่ มหาวิทยาลัยได้มีการปรับปรุงและพัฒนาสื่อการเรียนการสอนทางไกล เพื่อให้เหมาะสมและสะดวกกับผู้เรียนในการเรียนด้วยตนเองมากยิ่งขึ้น ในลักษณะชุดการสอนทางไกลที่ประมวลประสบการณ์แต่ละหลักสูตร และมีสื่อที่มีความหลากหลายในการถ่ายทอดความรู้ ประสบการณ์ต่างๆ ในลักษณะการประสานสื่อไปยังผู้เรียนอย่างมีประสิทธิภาพ ชุดการสอนทางไกลมีสื่อสิ่งพิมพ์เป็นสื่อหลัก โดยมีสื่อชนิดอื่นเป็นสื่อเสริม และมีกิจกรรมปฏิสัมพันธ์ที่เหมาะสมกับระดับการศึกษา พัฒนาระบบทางไกลของมหาวิทยาลัยนะคะ ก็คือก็จะมีรายการวิทยุกระจายเสียงนะคะ
ต่อไปจะเป็นรายการวิทยุโทรทัศน์นะคะ แล้วก็ Media on Demand นะคะ
ค่ะ ต่อมาก็เป็น ดี วี ดี ประจำชุดวิชานะคะ และ ห้า นะคะ ซี ดี เสียงประจำชุดวิชาค่ะ
มัลติมีเดียประจำชุดวิชานะคะ การเรียนการสอนออนไลน์หรือ e-learning ค่ะ
ค่ะ และต่อมานะคะ เป็น M-Learning นะคะ คือสื่อการเรียนรู้ผ่านโทรศัพท์มือถือนะคะ และ เก้า นะคะ
e-Tutorist นะคะ เป็นการสอนเสริมผ่านทางอินเทอร์เน็ตและดาวเทียมค่ะ บริการห้องสมุดนะคะ บริการห้องสมุดและสื่อการศึกษาของมหาวิทยาลัยอยู่ภายใต้การดูแลของสำนักบรรณสารสารสนเทศ โดยมีเจ้าหน้าที่รับผิดชอบการจัดบริการสารสนเทศ รองรับภารกิจของมหาวิทยาลัย มีการนำระบบห้องสมุดอัตโนมัติแบบบูรณาการเข้ามาจัดการในภารกิจหลักของห้องสมุด และนำเทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามาดำเนินงาน เพื่อสามารถให้บริการผู้ใช้ได้ครอบคลุมตลอดเวลา รวมทั้งได้ร่วมมือกับห้องสมุดและหน่วยงานภายนอกอื่นจัดบริการห้องสมุดร่วมกัน เพื่อทำให้ห้องสมุดมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นในสองระดับดังนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับสำหรับระดับแรกนะคะคือระดับมหาวิทยาลัยนะคะ และระดับที่สองคือระดับท้องถิ่นค่ะ บริการการสอบนะคะคือ หนึ่ง การสอบก็จะมีศูนย์สอบนะคะเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักศึกษา มหาวิทยาลัยมีศูนย์สอบในแต่ละจังหวัดอย่างน้อยหนึ่งแห่ง ปัจจุบันในหลายจังหวัดมีมากกว่าหนึ่งศูนย์สอบสำหรับนักศึกษาที่เป็นผู้ต้องขังมหาวิทยาลัยประสานงานกับกรมราชทัณฑ์และจัดศูนย์สอบให้ในเรือนจำ โดยมีบุคลากรศูนย์บริการการศึกษาประจำจังหวัดและบุคลากรมหาวิทยาลัยประสานงานกับกำกับดูแลการสอบ นักศึกษามสทที่อยู่ในต่างประเทศสามารถที่จะสอบณสถาน เอกอัครราชทูตไทยนะคะ หรือสถานกงสุลในประเทศนั้นๆ
บริการสอบ หนึ่ง การสอบ จะประกอบไปด้วยศูนย์สอบ ตารางสอบ ผลการสอบ สอง การวัดและประเมินผลการศึกษา จะมีการประเมินผลปริญญาโท การวัดผลการศึกษาปริญญาโท การประเมินผลการศึกษาปริญญาตรี เกณฑ์การวัดผลการศึกษาปริญญาตรี
ค่ะสำหรับศูนย์บริการการศึกษานะคะ มหาวิทยาลัยมีศูนย์บริการการศึกษาเพื่อเป็นแหล่งบริการการศึกษาแก่นักศึกษาของมหาวิทยาลัย อยู่ทั่วประเทศนะคะ ในลักษณะที่เป็นศูนย์บริการการศึกษาของมหาวิทยาลัย และศูนย์บริการการศึกษาที่ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆ ดังนี้ค่ะ
หนึ่ง ระดับมหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยจะตั้งศูนย์วิทย์พัฒนามสท เป็นเครือข่ายซึ่งจัดตั้งอยู่ในส่วนภูมิภาค เป็นหน่วยงานในสังกัดของมหาวิทยาลัย เพื่อให้บริการสื่อการศึกษาและบริการข่าวสารข้อมูลต่างๆ ของมหาวิทยาลัยแก่นักศึกษา นักเรียน และผู้สนใจใฝ่รู้โดยทั่วไป รวม สิบ แห่งทั่วประเทศได้แก่ ศูนย์วิทยพัฒนามสทนครศรีธรรมราช ศูนย์วิทยพัฒนามสทอุบลราชธานี ศูนย์วิทยพัฒนามสทเพชรบุรี ศูนย์วิทยพัฒนามสทสุโขทัย ศูนย์วิทยพัฒนามสทลำปาง ศูนย์วิทยพัฒนามสทจันทบุรี ศูนย์วิทยพัฒนามสทอุดรธานี ศูนย์วิทยพัฒนามสทนครนายก ศูนย์วิทยพัฒนามสทยะลา ศูนย์วิทยพัฒนามสทนครสวรรค์
ค่ะสำหรับต่อมานะคะก็คือศูนย์บริการการศึกษาที่ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆ มหาวิทยาลัยมีหน่วยงานที่ได้รับความร่วมมือจากหลายหน่วยงานต่างๆ อนุญาตให้จัดตั้ง ศูนย์บริการการศึกษา เพื่อบริการการศึกษาให้กับนักศึกษาในท้องถิ่นดังนี้ คือ ศูนย์บริการการศึกษาภาค ศูนย์บริการการศึกษาจังหวัด ศูนย์บริการการศึกษาเฉพาะกิจ
ค่ะสำหรับสมาชิกในกลุ่มนะคะ มี หนึ่ง นายนราวิทย์แก้วจันทร์ค่ะ รหัส ห้าหกหนึ่งศูนย์หนึ่งสองศูนย์เก้าหนึ่งสามหก
ต่อมานะคะ นางสาวอวัสดาวิจิตรเนตรค่ะ รหัสนักศึกษา ห้าหกหนึ่งศูนย์หนึ่งสองศูนย์เก้าหนึ่งสี่ศูนย์
ต่อมานะคะ นางสาวปิยธิดาทุมกิจจะ รหัส ห้าหกหนึ่งศูนย์หนึ่งสองศูนย์เก้าหนึ่งสี่สี่
นายมานพทิพย์สว่าง รหัส ห้าหกหนึ่งศูนย์หนึ่งสอง นย์เก้าหนึ่งสี่ห้า
นางสาวคนึงนิจ เฉลิมพงษ์ รหัส ห้าหกหนึ่งศูนย์หนึ่งสองศูนย์เก้าหนึ่งห้าสาม
ค่ะสำหรับพวกเรานักศึกษา สาขาวิชานวัตกรรมและคอมพิวเตอร์ศึกษา คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ชั้นปีที่สามก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ